อิบนุ อัลฮัยซัม ผู้วางรากฐานกล้องถ่ายภาพ ถ้าหากเราจะพูดถึงนักวิทยาศาสตร์ที่โด่งดังและมีชื่อเสียง หนึ่งในนั้นเราก็คงจะนึกถึงอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ นักฟิสิกส์ที่ทุกคนยกให้เป็นอัจฉริยะ ที่นำแนวคิดมาจากเซอร์ไอแซค นิวตัน ผู้ค้นพบแรงโน้มถ่วงของโลกจากต้นแอปเปิล และมีทฤษฎีต่างๆเกี่ยวกับการเดินทางของแสงและการมองเห็น แต่รู้หรือไม่ว่าก่อนหน้านิวตัน ย้อนกลับไปราวเจ็ดร้อยปี มีนักฟิสิกส์แห่งโลกมุสลิม อิบนุ อัลฮัยซัม เป็นบิดาเรื่องแสงและการมองเห็นตัวจริง อิบนุ อัลฮัยซัมมีฉายาว่าอัลฮาเซน เป็นนักฟิสิกส์ชาวอาหรับ เกิดในเมืองอัลบัสเราะห์ ดินแดนปัจจุบันก็คืออิรัก เขาเติบโตและศึกษาความรู้ด้านต่างๆจากบรรดานักปราชญ์ เขาคือผู้ที่ปูพื้นฐานความรู้ โดยคิดค้นเรื่องแสงและการบอกเล่าเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับการทดลองเรื่องเลนส์ การหักเหของแสง การสะท้อน การแยกสเปกตรัมของแสงเป็นสีรุ้ง และเป็นเจ้าของทฤษฎีที่ว่า แสงจะเดินทางเข้าสู่ตาเรา ทำให้เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้นั่นเอง กล้องถ่ายรูปเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ถูกเลียนแบบมาจากการมองเห็นของมนุษย์ จึงทำให้การคิดค้นของอิบนุ อัลฮัยซัมเป็นรากฐานของการประดิษฐ์กล้องถ่ายรูปในปัจจุบัน ซึ่งมาจากการค้นพบการฉายภาพไปยังพื้นผิวอีกด้านหนึ่ง ผ่านรูเล็กๆในห้องมืด และต่อมาเรียกว่ากล้องรูเข็ม จนพัฒนากลายเป็นกล้องถ่ายรูป และกล้องฉายภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์ในปัจจุบันนั่นเอง